สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำบุญกันนะครับ แล้วก็พาครอบครัวไปด้วยนะครับ นี่ครับที่วัดบุคโลกรุงเทพมหานครนะครับ จอดรถแล้วก็ลงมานะครับ พบท้าวเวสสุวรรณนะครับ หน้าพระอุโบสถของวัดนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำวัดบุคโลนะครับ ซึ่งปลาเยอะแยะมากๆนะครับ แล้วก็มาด้านซ้ายของพระอุโบสถนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ให้เราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาบูชาองค์พระและรูปหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านขวานี้นะครับ แล้วก็จะร่วมกันปิดทองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการถวายกฐินนะครับ ให้กับทางวัดนะครับ ซึ่งกฐินเนี่ยจะมีทุกๆปีเลยนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ ก็พาคุณแม่คุณลูกสองสาวนี้นะครับ มาร่วมทำบุญกฐินกับทางวัดนะครับ หลังจากทำบุญกฐินแล้ว ก็พาน้องอโปนะครับ มาปิดทององค์หลวงปู่ทวดแนะนำพ่อแม่นะครับ ที่มีลูกเล็กๆนะครับ ให้บูชาองค์หลวงปู่ทวดนะครับ องค์หลวงปู่ทวดท่านเมตตามากๆนะครับ ต่อจากนั้นก็พามาถวายสังฆทานนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆครับผม